ผมพามาดูนะครับในส่วนของงานสกิมโค้ทผนังนะครับ แล้วก็งานบัวปูนปั้นนะครับ วันนี้เนี่ยมันเป็นการทำพร้อมกันเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าต้องแยกกันทำยังไงดีนะครับ The Preimhouse รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านนาใหญ่อำเภอสูงเนินนะครับ สามารถเข้าดูผลงานของผมได้ทุกขั้นตอนงานครับ เริ่มจากภายนอกแล้วกันนะครับ เนื่องจากมันเป็นช่วงงานคาบเกี่ยวกันครับตอนนี้เราต้องการให้งานมันต่อเนื่องนะครับ เป็นไปตามคิวช่างเขานะครับ ก็คือให้ติดบัวปูนภายนอกก่อนนะครับ อันเนี้ยเพราะว่างานบัวปูนอยู่แค่ภายนอกอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยงานสีก็เว้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็งานฝ้าข้างบนนะมันมีงานในส่วนของบัวปูนติดฝ้า อันนี้ต้องติดบัวปูนก่อนฝ้าภายนอกถึงทำได้นะครับ แล้วก็ฝ้าภายในเดี๋ยวช่างเข้าเก็บพรุ่งนี้นะครับ ก็จบงาน ให้ดูในส่วนของงาน skim ก่อนครับ งาน skim นะครับจะ skim 2รอบ คุณสังเกตสีง่ายๆครับ รอบที่ 1 มันจะเป็นออกมาประมาณนี้ครับ คือเห็นปูนอยู่ อันนี้รอบที่2นะครับจะแตกต่างกันนะครับ พอ skim เสร็จผิวมันแห้งก็ ขัดเรียบได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของงานบัวปูนเช่นกัน บัวปูนเนี่ยทางช่างเขาก็จะใช้ปูนนะครับ โบกเข้าไปนะครับ ในส่วนของใต้ตรงนี้ แล้วก็ยิงน็อตนะครับ ตรงนี้เขาจะเจาะไว้เพื่อเทน้ำปูน ตรงนี้ใช้อะคริลิกนะครับ เก็บนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เขาเทน้ำปูน มันจะได้ไม่ไหลออกมาเนาะนี่ในส่วนของรายละเอียดงานบัวปูนนะครับ หลังนี้จะใช้บัวปูนค่อนข้างเยอะ นะครับ อันนี้ให้ดูงาน skim ก่อนนะครับ เนี่ยสังเกตดูง่ายครับงานบัวปูนนะ งาน skim ข้างล่างเห็นไหม2รอบข้างบนนะครับ1รอบแล้วเขาจะไล่เก็บหมดนะครับงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จเนาะก็พามาดูในส่วนของ รายละเอียดงานต่างๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน ดูหลังบ้าน โอ เค นี่ครับช่างก็กำลังไล่เก็บเนี่ยนี่เวลาเขาโบกปูนนะเขาจะใช้เป็นปูนอเนกประสงค์นะครับหรือว่าปูนเขียวผสมปูนกาวนะครับ แล้วก็โบกเข้าไป นะครับ ในช่วงที่เขายึดน็อตอย่างนี้ครับ มันจะทำให้ยึดแข็งแรงนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม มาไปดู งาน skim นะครับ รอบที่2กำลังขึ้น เหลือแค่ข้างบนนะครับ แล้วก็เหลืองานฝ้าเหลือเก็บแค่ช่วงนี้ อันนี้คือเจ้าของบ้านนะครับ ให้เพิ่มในส่วนของโฟม อันนี้เจ้าของบ้านซื้อมาเองนะครับ เป็นโฟมใช้ในงานก่อสร้างนะครับ คือ มันจุดไฟติดแต่ว่ามันไม่ลามนะครับ ก็คือเห็นเจ้าของบ้านบอกว่ามันจะช่วยลดความร้อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างฝ้ามาเก็บงานตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับจบงานฝ้านี่ให้ดูครับงาน skim ที่เขากำลังขึ้น อันนี้คือรอบที่2ครับ มันยังไม่แห้ง นี่ อันนี้ลงไปรอบแรก อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ